นะครับตอนนี้ก็เราจะเปิดประตูนะแรมส่วนตัวนะครับ นะเดี๋ยวเราเปิดประตูไฟฟ้านะครับ ปิดแล้วครับ เราก็นี่ที่เอารถเข้านะครับ นี้เรา เรียก VIP นะฮะ เดินไปก็ได้ออกกำลังกายหน่อย <laughs> เนี่ยพ่อหนุ่มเนี่ย อะไรก็จะขึ้นรถ ครับขอบใจน้อง
ครับผม
ครับเราจะไปแล้วส่วนตัวนะก็ขึ้นลงเราก็ น้ำขึ้นเต็มที่เลยนะครับ ดูเรือข้างล่าง น้ำขึ้นเต็มที่เลยนะครับ เนี่ยก็จะ มีน้องคอยบริการ ที่ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็น้องชายเข้ามาส่งของ ส่วนเราก็จะตรงนี้นะครับ น้องชายก็เดี๋ยวมา ประกอบด้วยประกอบนะเรือพร้อมนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะครับ เราก็ เตรียมตัวนะ ที่จะออกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาว่ากันนะครับ
ว่างได้ไงเนี่ยเราปล่อยแบบนี้ไปเรื่อย มันต้องโดนอ่ะมันต้องโดนอ่ะตีทั้งตัวหลบ มันยังไม่อ่านล้างหน้าล้างตา ปัง เดี๋ยวพอ ไหลตรงเลยอ่ะไหลตรงเราจะเล่นยาก ถ้าไหลตะวันออก ตะวันออก ต้องมาลมใต้ต้องมาช่วงลมใต้ ตะวันตก เอ้ยตะวันเป็นลมตะวันตก ต้องมาเป็นลมตะวันตกวันไหนเป็นลมตะวันตกนะมาปล่อยกองนี้บอกเลยนะไอ้กองเนี้ย พลิกยาวๆไอ้พลิกยาวพลิกสั้นไม่ได้กองสั้น แต่ได้อยู่พอได้อยู่ว่ามันดี ไปแล้ว กินทุเรียน มะนาวพี่ดอน ปล่อยเมียไม่ปล่อยดาว กลางน้ำยังมีอยู่
เดี๋ยวเรามาคุยกับเหยื่อตัวใหม่นะครับ เป็นของยี่ห้อ Weebass ฮะ นะครับ เราก็เป็นคนที่ชอบตีนะครับตีปลั๊กตีเหยื่อปลอม เราปัญหาเรื่องการจิกเราอาจจะไม่ เปลี่ยนเกมเล่นฮะบางทีช่วงน้ำตายเราก็ มาเล่นแคสปลั๊กกันนะครับ Weebass นะ Weebass ปลั๊กก็จะเป็นเหยื่อรุ่น คาวาล่านะครับเหยื่อมีน้ำหนัก41กรัม ดำ2เมตรครึ่งนะครับ ไต่ระดับความลึกอยู่2เมตรครึ่งนะครับ เหยื่อยาว 10.5 เซนนะคือ10เซนจุด5นะครับ 10.5 เซน เป็นเหยื่อที่ action ไวดีนะครับ ก็นำมาดัดแปลงนะไว้เล่นอินทรีกันอ่าวไทยนะครับนี่นะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับก็เพื่อนก็เปลี่ยนเป็นตัวเบ็ดได้นะครับ ถ้าเสือเจอไปตัวเบ็ดตัวเดิมก็ให้มาคมนะฮะ ในนี้เขาจะเป็นอุปกรณ์ตกปลาคุณภาพที่ดีที่สุดครับ มีเกียรตินะฮะ เพื่อนลอง เอามาใช้ดูนะครับ ผมใช้เองนี่ ตาก็กินฮะตะหลุดซะส่วนใหญ่นะครับ มือไม่ถึงนะอันนี้เป็นทะเลนะครับไม่ได้ตีชะโดนะก็เลย ตอนนี้เราออกมาตีปลั๊ก ในทะเลแทนเขื่อนแล้วกันนะครับ หวังว่า อินทรีจะเป็นหน้าม้าให้เรา ตามไปดู นี่ดู
ที่เดินมาท้ายเดี๋ยวผมจะสับไปหน้า
แน่นอน
กองนี้บอก กองนี้
โอ้แน่นอน อ๋อ แล้วก็ เหยื่อของ Weebass นะครับ แคสทั้งวันนะประมาณ11 โมง เดี๋ยว ต้องช้อนนะครับเราต้องช้อน ปลาได้สวยงาม ยอดครับ สีนะครับเหยื่อ Weebass รุ่นอะไรครับวัด
พารามามั้งฮะไม่จำไม่แน่ใจ <laughs> จำอุ้ย
ไม่ดีว่ะ สวิงอยู่แค่นี้
ไม่เป็นไรเกี่ยวแล้วโอเคอันนี้ถูกแล้ว ตัวนี้ก็
เขาเรียกอะไรนะกล่อง
ตัวนี้ความยาว 10
กล่องเลยครับพี่ ไม่เป็นไรกล่องเหยื่อยี่ห้อเรายี่ห้อก็คือ Weebass นะครับ
ของ Weebass ความยาว 10.5 เซนนะตัวนี้น้ำหนัก 41 กรัม
โอเค พี่ดอน ขอนี่นะ ไม่ใช่ไม่
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้นี่ ผมจะเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปให้หน่อย เนี่ย ว่า เหมือนตื่นเต้นเลยพี่ดอนใจเย็นเลย ใจจะวาย ตก
<laughs> อาลาม่า
ไม่ใช่อาราม่า
ไม่ใช่เหรอ
คัน
บาลัมจำ อะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้เธอต้องอ่านหน่อยเกี้ยังท่องๆอยู่
ไปฟังจะถ่ายรูปตกใจไม่ได้ ดิ้น สวยครับ ครับผม ไปแล้ว
ถ่ายสวยๆดิเดี๋ยวผมถ่ายให้มันกันถ่ายเชิดเหยื่อหน่อย
ไม่ใช่หรอกนี่เบ็ดอันตราย
ปลดปลายคันก่อนโอเค
โอเคนะครับเหยื่อของ Weebass นะ คันก็ Weebass นะครับ Weebass รุ่นอะไรวะ ต้องเก็บปลานะอันตรายนะครับ
เก็บปลาก่อน
สายเดี๋ยว
แต่ตอนนี้ปลาทูผมเนี่ย ไม่เสียดายอ่ะไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้ เอาส่งมันก็ได้
แบ็คเถอะไม่เป็นไร
ไม่แตกหรอกเรากินอย่างนี้ไม่แตกหรอกไปจิ้มเอา จิ้มกับแคทเอาดีกว่า เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวลมแรงๆมาแล้วมันมีโอกาส มาที่สองเองอ่ะ แล้วกินไม่ไกลเรือเลยอ่ะ
ใช่